จะทำอย่างไรนะครับให้ผู้หญิงเนี่ยสนใจผมมากขึ้นหนึ่งครับถ้าคนอยากให้ผู้หญิงสนใจคุณห้ามไล่ล่าครับสองครับห้ามทักไปบ่อยๆ 3. สามครับห้ามคุกค,คามครับคือมีลูกศิษย์คุกคามคนหนึ่งจีบผู้หญิงและก็ดูเหมือนกับว่าผู้หญิงก็เริ่มที่จะปันใจแต่ข้อผิดพลาดของเขาคือเลยครับคือไปแสดงออกมุ่งแต่เรื่องบนเตียงจนเกินไปคุณรู้ไหมครับจุดอ่อนของผู้หญิง อยู่ตรงที่หูผู้หญิงชอบคำหวานการปลอบประโลมการทนุถนอมผู้หญิงไม่ชอบอะไรก็ตามแต่ที่พูดประชดประชันกระแทกแดกดันโอ้อวดฉันมีบ้านมีรถมีทรัพย์สินสิริคานต่างๆผู้หญิงไม่ชอบครับผู้หญิงชอบเวลาคุณใช้คำพูดหวานๆนะครับปลอบประโลมเป็นกําลังใจซึ่งกันและกัน 5. ครับผู้หญิงก็อยากรู้เหมือนกันว่าการครบหากับเราเนี่ย เขาจะมีอนาคตไหมนะครับแล้วก็โอ้โหเนี่ยผู้หญิงเนี่ยแย่จังเลยนะคบกับผมเนี่ยเออจะต้องมาดูด้วยอนาคตจะเป็นยังไงอะ่ะนะครับคนเราใช้ชีวิตอยู่เพื่อวันพรุ่งนี้เพื่ออนาคตครับถ้าเขารู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วมันดูเหมือนไม่มีอนาคตมันก็ไม่มีใครอยากอยู่กับคุณครับนะครับทุกคนล้วนแต่สรรหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของตัวเองอย่าโทษว่าคนอื่นเห็นแก่ตัวถ้าวันนี้คุณยังทำให้เขาเห็นอนาคต ในการอยู่ร่วมกันกับคุณไม่ได้ครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเป็นคนมีคารมถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากพูดแล้วให้แฟนคลั่งรักนะครคูคอมเคยสอนว่าในอ e ีบุ๊กห้าร้อยประโยคนะครับพูดให้แฟนคลั่งรักคนมีปัญหากันเยอะนะครับครูคอมเลยทาอ e ีบุ๊กเล่มนี้ขึ้นมานะครับบางคนเนี่ยหน้าตาดีมากนะครับแต่พูดไม่เป็นปรากฏว่าแพ้คนที่หน้าตาไม่ดีครับแต่พูดเป็น นะครับหรือถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้จะคุยอะไรกับแฟนนะครับแชทเงียบตลอดเลยเขาดองแชทตลอดเลยจริงๆแล้วมันมีความลับอยู่นะครับวิธีการตั้งคําถามให้คนอยากตอบคุณนะครับวิธีการแชทวิธีการคุยนะครับที่ทําให้คนเนี่ยอยากคุยกับคุณบ่อยๆนะครับแล้วทําให้คนตื่นตัวนะครับหรือทักมาหาคุณเองตลอดเวลานะครับรวมถึงบางคนเนี่ยเป็นคนรวยมากนะนะครับลูกศิษย์ครูความส่วนใหญ่เป็นผู้บริหารแต่ว่าความรักความสัมพันธ์รอบตัวเนี่ย ไม่ดีเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะเขาพูดไม่เป็นเขาไม่รู้ว่าจะต้องคุยยังไงคุณเป็นคนหนึ่งไหมที่คุยกับแฟนแล้วเขาหงุดหงิดตลอดเวลามันเหวียงเราตลอดเวลามันมองว่าเราเป็นคนผิดตลอดเวลานะครับมันมองว่าเอ่อพูดอะไรไปเนี่ยมันไม่ถูกใจเราเลย สมองมนุษย์เนี่ยนะครับถ้าคุณอยากให้ใครก็ตามแต่ชอบคุณคุณต้องมีวิธีการคุยให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุยกับคุณเนี่ยเหมือนกับได้รับรางวัลชีวิตเวลาคุณพูดไม่เป็นเนี่ยครับมันทําให้สเสน่ห์ของคุณหายไปถึง90%ปากของคุณเนี่ยสามารถสร้างสเสน่ห์ได้ไม่ใช่การที่ ทำให้ใครรักต้องใช้เงินตลอดเวลางานวิจัยในปี2 0 1 0เนี่ยนะการศึกษาบอกว่าการที่คุณใช้ภาษาที่สร้างภาพในใจนะครับหรือการเล่าเรื่องนะครับหรือการที่คุณมีลูกเล่นในการคุยเนี่ยจะสามารถโน้มนาวใจผู้อื่นและทำให้ผู้อื่นเชื่อมโยงสิ่งดีๆเข้ากับเราได้สาเหตุที่คนคุยกับคุณแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกรำคาญตลอดเวลา เพราะคุณไม่มีคําพูดที่ทําให้อีกฝ่ายเชื่อมโยงกับคุณแบบดีๆนะครับคุณก็จะต้องเห็นว่าเขานอนหันหลังให้กับคุณตลอดเวลาคุณต้องทักเข้าไปตลอดเวลาต่างๆพวกนี้นะครับเพราะงั้นเนี่ยคุณต้องมีวิธีการคุยนะครับคู้ความรวบรวมไว้ในอีบุ๊กเล่มนี้มากกว่า500ประโยคเลยคุณไม่ต้องไปคิดเองนะครับเอาประโยคแต่ละคําแต่ละคาแต่ละคําแต่ละคำเนี่ยเอาไปใช้กับแฟนได้เลยนะครับซึ่งอีบุ๊กเล่มนี้มีนักเรียนซื้อมากกว่า5,000ชีวิตนะครับเข้าใจไหมอีกอย่างครับ จริงๆแล้วเนี่ยเวลาคุณคุยกับใครเนี่ยมันต้องใช้คำพูดกระตุ้นไปที่นิวเคลียสและคำเบนครับนะคือการใช้คำพูดบางคำเนี่ยที่กระตุ้นตอมที่ทำให้สมองรู้สึกว่าได้รับรางวัลชีวิตนะครับคุณคือจริงแล้วความรักเนี่ยนะครับมันคล้ายๆกับคนติดสารเสพติด มันคล้ายกันครับนะเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณคุยให้คนเสพต์ติดคุณไม่ได้นะคุณทําให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจในตัวของคุณไม่ได้รู้สึกว่ามีความสุขทุกครั้งไม่ได้มันเลยเป็นเหตุผลที่คนเริ่มจะหมดรักคุณในทุกๆวันในทุกๆวันแล้วคุณจะเริ่มเห็นว่าเขาเปลี่ยนไปเขาไม่เหมือนเดิม <S <S คุณสมัครแล้วเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยทันทีครับราคาเต็มเนี่ยสี่พบาทครับแต่ถ้าเกิดว่าใครสมัครในคลิปนี้นะครับครูคอมให้ราคาอยู่ที่ 990บาทนะครับสิที่พิเศษเฉพาะ10ท่านแรกครับที่แคปเจอร คลิปนี้นะครับแจ้งไปที่ LINE แอ d นะครับที่ตรงนี้นะครับ l o v e under score ตองเนะครับหรือว่าสามารถแตะลิงก์ที่ด้านล่างของโพสต์นี้ได้เลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่คุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกชะตาคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกใจคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นชอบนะครับแต่ข้อห้ามอย่างเดียวคือห้ามเอาอีบุ๊กเล่มนี้นะครับหรือเอาเทคนิคจากเล่มนี้ ไปใช้กับแฟนชาวบ้านนะครับไปผิดลูกผิดเมียคนอื่นนะครับสิ่งนี้ครูคงไม่สนับสนุนนะครับเพราะการใช้ชุดคําพูดเหล่านี้มันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้อีกทีนะครับมันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้เพราะชุดคําพูดทั้ง500ประโยคนี้มันเล่นไปที่นิวเคลียสแคมเบงครับคือมันทําให้คนเสพติดคุณนั่นเองนะครับซึ่งมันจะโน้มน้าวใจให้คนอื่นรู้สึกว่าชอบถูกดเอาคุณอยากคุยกับคุณ บ่อยๆนั่นเองครับใครอยากได้เล่มนี้ก็แคปเจอร์แจ้งแอดมินได้ที่ l i n e แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง10ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ